แบงค์ ทำไมการเมืองมันน่าเบื่อจัง
เกียวเบื่อไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็การเมืองคือชีวิตของเราอะการเมืองคือชีวิตชีวิตคือการเมืองถ้าการเมืองดีเนี่ยเศรษฐกิจก็ดีถ้าการเมืองแย่เศรษฐกิจก็แย่นะ
ทำไมการเมืองมันวุ่นวายจัง
ที่มันวุ่นวายเนี่ยเพราะประชาชนยังไม่เป็นพลเมืองไง เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม
แล้วหลักการประชาธิปไตยมีกี่หลักอ่ะ
หลักการประชาธิปไตยมี หก หลักด้วยกันนะคะ หลักที่ หนึ่ง อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ใช้ได้สองทาง คือทางตรง เช่น การออกไปชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธ ทางอ้อมคือการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หลักที่ สอง หลักสิทธิและเสรีภาพ หลักที่ สาม หลักความเสมอภาค หลักที่ สี่ หลักภราดรภาพ
แล้ว ไอ้หลักภราดรภาคเป็นยังไงหรอ
หลักความภาพก็คือ ความเป็นพี่เป็นน้องกันไง
ถึงเราอ่ะเหตุผลจะไม่เหมือนกันอ่ะแต่เราอ่ะก็คุยกันได้เว้ยพี่
ใช่นี่ไงหลักที่ห้าหลักเหตุและผล
อ้าวแล้วหลักสุดท้ายอ่ะ
หลักสุดท้ายเหรอ อ๋อหลักนิติธรรมไงการใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม
เพื่อชีวิตที่ดีมีความสุข
ประเทศมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง
พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย
เมืองรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย